โอเคครับ วันนี้ครับเราจะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์หนึ่งข้อนะครับ ก็คือเป็นโจทย์มอวิชาการปี สองห้าหกสาม นะครับ เห็นก็น่าจะรู้ครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมครับ เพราะว่ามีการกำหนด i มา i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งมาใช่ไหมฮะเขาบอกว่าจงหาค่า z นะครับที่ทำให้ห่างจากแกน y มีค่าน้อยสุด และสอดคล้องกับสมการ ก็คือค่าสมบูรณ์ของ z ค่าสมบูรณ์ของ z ลบสองและก็ลบ สอง i บวกค่าสมบูรณ์ของ z ลบเก้าลบแปดและก็ลบ สอง i เท่ากับเก้านะครับ ก็คือถ้าเรามองจากโจทย์แล้วว่าถ้าเราทำตรงๆอ่ะก็คือแทน z เท่ากับ x บวก yi อ่ะแล้วมาแก้มันจะค่อนข้างยากมาก แล้วก็ทำยาวมากนะครับ วันนี้ผมจะเสนอไอเดียอีกไอเดียนะครับในการทำนะครับก็คือ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะความหมายของค่าสมบูรณ์นะ ความหมายของค่าสมบูรณ์ และเท่ากับค่าคงที่นี้ มันคุ้นๆกับนิยามของอะไร ถ้าคนที่เรียนคณิตศาสตร์มาก็จะคุ้นๆกับว่าก็คือนิยามของวงรีใช่ไหม ก็คือ ก็คือเราอาจจะมองว่าจุดเนี้ยอาจจะมองว่าจุดลบสองลบสอง i กับลบแปดลบแปด i อ่ะเป็นจุดโฟกัสไง ก็คือในความหมายของค่าสมบูรณ์ของ z อ่ะความหมายของมันคือระยะทางจากจุดลบสอง สองให้เป็น เอฟ หนึ่ง ก็ได้ และก็ระยะทางระหว่างลบแปดลบสอง i เป็น เอฟ สอง ก็คือระยะทางระหว่างโฟกัสใดๆไปจุด z มีค่าคงที่เสมอ ก็คือนิยามของวงรีใช่ไหมครับ ก็คือเนี่ยนี่คือ เอฟ หนึ่ง นี่คือ เอฟ สอง เขาบอกว่านี่คือค่า z แล้วกัน ก็คือผลบวก ผลบวกของระยะทางระหว่างระหว่างโฟกัสไปยังจุด z ใดๆครับจะเกิดค่าคงที่เสมอ ซึ่งค่าคงที่ก็คือ สอง เอ แสดงว่าเราได้ค่า a แล้ว a ก็คือ a ก็คือ สี่จุดห้า ใช่ไหม สี่จุดห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะนำผมจะนำนำความหมายของอันนี้มาวาดกราฟนะครับ ก็คือไอเดียของไอเดียของอันนี้คือผมจะเอามาวาดกราฟนะครับ สุดท้ายผมจะได้วาดกราฟมาแบบนี้เลยครับ ก็คือจะเป็นกราฟของวงรีนะครับ ก็คือขั้นแรกอ่ะผมอ่ะเอาวิธีวาดกราฟครับ ผมก็ได้ค่า a มาก่อนจากสมการนี้ไง ก็คือได้ a เป็น สี่จุดห้า จากนั้นผมก็วาด ผมก็มองว่า สอง จุดนี้เป็นจุดโฟกัสไง ผมก็เอามาพอดจุดพุบพุบ จากนั้นพอเราทราบก็คือในภาคตัดกรวยถ้าเราทราบ สอง จุด สอง จุดโฟกัส หรือไม่ก็ สอง จุด หรือไม่ก็อาจจะเป็น สอง จุดแกนโทใช่ไหม หรือไม่ก็ สอง จุดแกนเอกใช่ไหม ถ้าเราต้องการจุดศูนย์กลางของมันทำยังไง ก็คือจุด x bar y bar ใช่ป่ะ ก็คือเอา f ก็คือเอา x หนึ่งบวก x สองส่วนสองใช่ไหม จุดเนี้ย จุดนี้ก็คือจุด x bar y bar ไง เพราะฉะนั้นผมรู้แล้วไง ผมรู้โฟกัสหนึ่งโฟกัสสองผมก็หาจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด ผมก็จะได้เป็นจุดศูนย์กลางของมัน พอผมได้นี้ผมก็รู้ว่าค่าระยะทางระหว่างจุดศูนย์กลางไปยัง F อ่ะมันก็คือค่าของ C พอผมรู้ค่า C ผมก็หาค่า B ได้ด้วยความสัมพันธ์ของ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองใช่ไหม ผมก็ได้ค่า B มาแล้ว จากนั้นผมก็วาดกราฟได้แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ไอเดียของข้อนี้คือการวาดกราฟนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่านะครับ คือทุกคนโฟกัสตรงนี้ จะเห็นได้ชัดว่าค่า z ที่ทำให้ห่างจากแกน y มีค่าน้อยสุดคือ z เท่ากับหนึ่งส่วนสองบวก สอง ไอ ก็คือจุดนี้ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือ x ก็คือส่วนจริงเป็น หนึ่งส่วนสอง และก็ส่วนจินตภาพเป็น สอง ไอ นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ